สวัสดี เราชื่อนางเชอ วันนี้ เรามีภารกิจสุดโหด ภารกิจฟิชโชนะคะ เราจะไปซื้อของในราคา 900 บาท ดูว่าจะได้ตามที่เรา จดไปไหมนะคะทุกคน แต่ว่าขับมาก็ คอแห้งเนาะ ก็แวะซื้อโค้กแป๊บหนึ่งนะทุกคน ร้านยายพานเนาะ ที่เคยรีวิวไปแล้ว บอกว่าเอา น้ำแข็งก้อนที่เย็นที่สุดนะยาย เพราะว่าใจหนูร้อนมากเลยตอนเนี้ย ทั้งโมโหหิวทั้งร้อนนะคะ ยายก็งุบงิบงุบงิบปดไปตามภาษาเนาะ ยายพานเนาะ <laughs> ดูนะคะ เราจ่ายไป 20 ยายทอนมา 5 บาท โค้กแก้วละ 15 บาทค่ะ ทุกคนเราถึงแล้วนะคะ ขอเช็คสภาพความสวยก่อนมีผมหงอกไหม ไม่ใช่เนาะ เราถึงที่ซื้อของแล้ว เราก็พักกินน้ำแป๊บหนึ่ง ก็ลีลาค่ะทุกคน อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ทีนี้นี่คือรายการที่เราจะซื้อว่าเราจะได้ครบไหมนะคะ เราก็ไม่กล้าถ่าย เราก็แอบถ่ายกันนะ เราก็ตอนนี้มันมี2โซน โซนนี้จะเป็นของใช้แบบของครัวเรือนเนาะ เราก็ดูเปรียบเทียบราคาดูก่อนมันหมดอายุไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะดูไปก่อนนะ เปรียบเทียบไหนถูกแล้วก็เอาอันนั้นเนาะ เฮ้ย เศร้าค่ะทุกคน ยอดซื้อเนาะเป็นแสนเนาะ แต่ให้เรามาแค่900ดูนะคะทุกคนว่าเราจะภารกิจเราจะสำเร็จไหมนะ เงือดคัก เงือดคักแต่พี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจอย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่ให้กันจนจบคลิปก่อนนะทุกคน นี่ก็มาฝั่งน้ำปลาเนาะ ก็สไตล์เดิมค่ะ ก็จะดูว่าหมดอายุไหม อันไหนถูก เราก็เลือกอันนั้น อ๋อ เราพูดผิดหรือเปล่า เราพูดว่าซอสหอยหรือน้ำปลานี่แหละ เราก็จำไม่ได้เนาะ เราก็เงิดอยู่ เอ๊ะ อะไรแวบๆ เดี๋ยวกลับไปดูก่อน กลับไปดูก่อนว่าจะเอาอะไรกันแน่ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ ว่าเงิน900จะได้อะไรบ้างนะคะทุกคน วันนี้ <laughs> เสียงสูง เสียงสูง ไม่กล้าถ่ายเยอะกลัวเขาด่า นี่เนาะ อันนี้ก็ได้โซนนี้ได้ อันนี้200กว่าบาทนะคะทุกคน ก็จะหน้าตาเครียดๆหน่อยเนาะ ก็คือโอ้เครียดมากเลยเงินแค่นี้ฉันจะซื้ออหย่างได้บ้างเนี่ย เห็นอะไรก็อยากได้เนาะ แต่ว่าเราก็มีงบจำกัดนะคะทุกคนดูของขายเขาเยอะเยอะ เราก็อยากได้เยอะเนาะ แต่แบบโอ้เซ็ง เซ็งมากดูดิของเขาเยอะแยะไปหมดเห็นอะไรก็อยากหยิบใส่หยิบใส่แต่เราหยิบไม่ได้เนาะ นี่เนาะเราก็จะมาเอาสไลด์โปร จะไปอีกโซนหนึ่งนะคะ รวดเร็วทันใจเนาะ อันฝ่าวสื่อฝ่าวแล้วนะคะ ก็ดูก่อนว่าเอ๊ะมีอะไรขาดไหม มันไม่ครบหรอกที่แน่ๆนะ เงินแค่นี้นะคะทุกคน มันไม่ครบเนาะ จะดูว่าจะเหลือเยอะไหมเนาะ นี้ก็เช็คบิลจ่ายเสร็จแล้วก็เช็คของก่อนเนาะว่าของครบไหมนะคะ ว่าได้มาตามนี้ไหมก็นี่เนาะได้2ลังเนาะ908 บาท ก็คือขาดทุนไปเนาะ8บาท50นี่ค่ะรถเบนซ์เราเนาะ มัดหน้า มัดหลัง <laughs> ใส่ข้างหน้ากล่องนึงเนาะก็มาไล่ดูราคาก็ดูอีกทีก็ ขาดทุนค่ะ ก็เศร้าๆเนาะเพราะว่าภารกิจเราไม่สำเร็จเนาะค่ะ ขาดทุนไป28บาท50ตังค์เนาะอย่าหาทำเด้อค่ะพี่น้องภารกิจนี้ก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าเราจ่ายเกินไปค่าน้ำ15 บาทกับ8 บาท50ตังค์เนาะก็เป็นเท่าไหร่ละ15บวก8 <laughs> เป็นเท่าไหร่ 23.5 50 ตังค์เนาะก็เลยเซ็งๆเนาะค่ะสรุปแล้วภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะคะปุ๊บปูนขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันรับชมจนจบนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ